นี่ครับคือหนุ่มก้านกล้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะพามารับชมนะครับ งานแห่บ้านผมนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการถ่ายทอดสองช่องทางนะครับ จะเป็นบ่าวแนวสุรินทร์กับช้างสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ เกือบเที่ยง มาครบหาเชือกแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะครับ ตัวนี้ก้านกล้วยที่หนึ่งอะครับ มาครบแล้วครับตอนนี้ ช่องนี้ไม่ค่อยมีคนรู้สักเท่าไหร่ <laughs> นะ เสียหูมาครบแล้วตอนนี้นะครับนี่ไอซีดอชาลีก็มาแล้ว แมคโครก็มาแล้ว ทีมงานก็นู่นเพอะอยู่ข้างหลังอยู่ <laughs> นะครับ นี่ก็แมคโครครบแล้วครับตอนนี้หาเชือกหนึ่งไพ่แก้วอยู่ด้านหลัง นี่ซีดอชาลีนะครับ ที่เห็นด้านหลังมุดพุ่มอยู่นี่ก็เป็นพายแก้วเอ้ยมอดครับพายมอดบอกผิดอันนี้นี่จอผมอยู่นี่นะครับสำหรับหนุ่มก้านกล้วย แต่ละตัวนะครับ อีกบ่นานเดี๋ยวจะแห่แล้วครับ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนี่แหละครับ หาเชือกจะอยู่ในบ้านอีกสองได้ยินข่าวว่าประมาณนั้นนะครับ ของพี่พอร์ตของพี่พอร์ตหรือของนาปอดนั่นแหละ <laughs> นะครับ ของนาปอดซีดอชาลีอยู่สื่อไม่เป็นครับโยกอย่างเดียวนะครับแมคโครนี่ก็คันอยู่คันคันคันขาอยู่นะครับ ส่วนงาสวยนู่นก็กินอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ละเชือกกำลังกินอ่ะโยกอย่างเดียวได้ยินเสียงเพลงบ่ชา <laughs> ชาลีนี่ได้ยินเสียงเพลงบ่โยกอย่างเดียวเลยไอ้นี่นี่ก็ถอยถอยเอาส่งเลยนี่หาลายเฮ็ดใส่ได้นี่ถอยถอยเอาเฮ็ดส่งแล้วนี่ก็ย่างพวดมาทีเดียวเลยมันง่ายบ่ได้นะครับสำหรับการกล้วยเดี๋ยวก็ปีนต้นไม้โชว์นะครับ อีกบ่นานสำหรับการกล้วย เดินทางไกลเดินทางไกลวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปกี่ตัว ต้องรอรับชมกัน ไปศรีสะเกษนะครับ เห็นว่ารถสองคันนะครับบ่สามกะสี่เดี๋ยวต่อรับชมกันศรีสะเกษนะครับ อันนี้ก็โยกตามเสียงเพลงเลยไปแล้วพายแก้วไปแล้ว มีแขกมาเยี่ยม มีแขกมาเยี่ยม ไปเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ มีแขกมาเยี่ยมมีแขกมาเยี่ยมเยียน มาขึ้นง่ามาขึ้นก้อนบ้านก้อนเมืองเลยนะครับ ขึ้นก้อนเขาเลย ขัดงาสวยๆ นะครับนะ สำหรับ พ่อใหญ่พายแก้วนะครับเชื่องครับนั่งง่ายังยังได้สบาย นะครับ นั่งง่าได้สบาย <laughs> นะครับ นี่แก แมคโคร ขัดง่าขาวอย่างเดียวอย่างดีเลยนะครับมือนี้ สำหรับพายแก้ว มีกลัวเล็กน้อยนะครับสำหรับเด็กน้อย เชื่องที่สุดแล้วครับพายแก้วนะครับ นั่งง่าได้สบาย ออกงานนี่ขัดขัดง่าสวยเป็นพิเศษเลยนะครับ พายแก้วตัวนี้ก็ไม่สนโลกเลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับ แมคโคร แต่อย่าเผลอเข้าไก่เหมือนกันนะครับอันตรายเหมือนกันนะครับ ชอบเห็ดไซเหมือนกัน นี่นะครับพามาเยี่ยมมารับชม ก่อนจะแห่ บ้านผมเองนี่แหละครับ นี่ก็เป็นพายมอสนะครับอยู่ใกล้พายมอส แขกมาเยี่ยมมาเยี่ยมถึงที่นะครับ เพราะว่าเขามางานบวชนะครับเขาก็ เขามาเบิ่งสร้างก่อนหาเชือกครับตรงนี้นะครับนี่หนึ่งสอง สามสี่ ห้านะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็อาบน้ำนะครับเมียนนะครับเตรียม นะครับ ตามภาพครับ ตามภาพเห็นนั่นแหละ พ่อใหญ่พายแก้ว มีตกใจนะครับ มีตกใจเล็กน้อย มีตกใจ มีเด็กน้อยตกใจนะครับ นี่ก็เสียงตาแนมเหลือเกิน เสียงตาน้อยเหลือเกินนะครับสำหรับพายแมคโครนะครับ อีกสักครู่ครับ เดี๋ยวรอรับชมนะครับแห่บ้านเฮานะครับ ว่า จะ ม่วนจะสนุกขนาดไหนก็ต้องรอรับชมนะครับ แต่ ซีดอชาลีนี่รู้สึกว่าจะ ไม่หยุดนะครับ โยกหัวนี่ไม่หยุดเลย ไอ้นี่นี่ก็เห็นผมนี่ก็ถอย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 นะครับนี่ก็ดวกมาขนาดจวดทีเดียว <laughs> นะครับนี่ มันง่ายไปเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ดวก เนี่ยเห็นไหม ตกมันนี่เห็นคักนะครับนี่ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่อายุยังน้อยอยู่เลย เห็นว่าไปทับลูกเลย เดี๋ยวลองเบิ่งผลงานกันนะครับ ว่าจะ มีผลงานให้ได้รับชมหรือเปล่าสำหรับหนุ่มก้านกล้วย เดี๋ยวรอรับชมครับมื้อนี้นะครับน่าจะยิงยาวนะครับ หมดวันทั้งวันเลยนะครับไลฟ์สดทั้งวันเลยทั้งสองช่องนะครับ ทั้งช่องบ่าวแนวสุรินทร์และกะ ช้างสุรินทร์นะครับรอรับชมกันได้ นะครับ หนุ่มก้านกล้วยหนุ่มก้านกล้วย ไอ้มานี่คือแนวเมืองสูงนะครับ พอไปอยู่ศูนย์คด ไอ้คดอาณาจักรบกปันไดนะ มาอยู่นี่คือแนมยืด นี่เขาทายทองมาใหม่ๆผมก็ไม่รู้นะครับ นี่งายาว งอ มีโยก มีโยกตาม มานี่มานี่สิวะมานี่มานี่ หนุ่มรูปงามนาม ก้านกล้วยนะครับ สำหรับหนุ่มก้านกล้วย รอรับชมกัน ประมาณบ่ายโมงกว่าๆหรือสองโมงนี่นะครับเดี๋ยวต้องรอรับชม พิธีแห่ ไอ้บวชนาคบนหลังช้างนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์บ้านเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวรอรับชมครับประมาณนั่นแหละตามที่บอกนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสองนั่นแหละ ตรงนี้ก็คือว่าครับมีอยู่ห้าเชือกนะครับนั่น นะครับพายแก้วนี่ มี แขกมาเยี่ยมนะครับ ตรงนี้ อีกสักครู่ก็จะได้อาบน้ำอาบยังนะครับ แต่งตัวเตรียมตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องรอรับชมกันยาวๆกันไป นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพ่อพี่น้อง โอ้เล่นดินแล้วเล่นดินแล้ว เล่นดินแล้ว นู่นเดี๋ยวก็อาบน้ำอีกนะครับ สกปรกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดมาให้ได้รับชมกันนะครับ กับบรรยากาศบวชนาคช้างจังหวัดสุรินทร์บ้านข่อยนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ